Game of the Year ใช่ คลิปนี้จะเป็นคลิปการโหวต Game of the Year ถ้าเกิดใครยังไม่ได้โหวตเดี๋ยวลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะเว้ย เราจะ speedrun กัน เราจะเริ่มจากข้างหลัง แล้วก็มาจบที่ Game of the Year เราจะโหวตจากข้างหลังก่อน เริ่มต้นด้วย Best Esport Team เอ็น อาร์ จี Best Esport Athlete ทุกคนมาเนี่ยคือเป็นเอ่อมันจะมีเกมยิงปืน ยิงปืน ยิงปืน MOBA และเกม Fighting สองคนนี้ ซึ่งในฐานะที่ผมเป็นคนชอบเล่นเกม Fighting ฉะนั้นเราจะเลือก Menard Best Esport Game คือช่วงนี้คือเอาตามตรงนะ ไม่ลีกก็ Valorant นั่นแหละ แต่ลีกเนี่ยมาเต็ม คือถือแม้ว่า เอส เค ที เนี่ยมันจะได้เป็นแชมป์กี่สมัยแล้วนะจำไม่ได้ ถือว่าเยอะมากๆ แต่ลีกปีนี้เต็งมากๆ Content Creator of the Year Moist Critical กูเลือกชาลี พี่ชาลีนี่คือผมชอบมากเลยครับ Moist Critical โหวตเลย แน่นอนอยู่แล้วว่า จี ที เอ หก มันมาแรงอยู่แล้ว <laughs> ฉะนั้นเราก็เลือก จี ที เอ หก อ่ะ คือมันแน่นอนอยู่แล้วอะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วอะ Best Adaptations Made ไม่รู้เลยเนี่ยมันออก ไม่รู้เลยเหมือนกันว่ามันจะออก กูเดาว่าน่าจะแย่ และนี่ดูมาแล้วโหลยถ้วย ฉะนั้นเราก็เลือกพี่ Chicken Jockey อย่าง Minecraft Movie ดีกว่า Chicken Jockey <laughs> ไปกันต่อดีกว่าเฮีย Best Multiplayers ชราวคงภูมิใจเนี่ย Arc Raider เข้ามาแล้วเนี่ย มันเลือกยากนะ ไอ้ category นี้คือแต่ละเกมนี่มันดีทั้งนั้นเลย Battlefield หก เอ้ย ดีกว่า Black Ops เจ็ด อีกนะ แคมเปญก็ยังดีกว่าด้วยอะ Peak ก็น่าสนใจเล่นกับเพื่อนแล้วมันตลกมากๆ Split Fiction ก็เหมือนกัน Arc Raider นี่มาแรงกูว่า Arc Raider ชนะ แต่กูจะโหวต Elden Ring <laughs> เอ้ยคนชอบเล่นเกม Souls อย่างผมไม่เคยพลาด Elden Ring หรอกครับ แต่กูพลาดไง ไม่มีตังค์ Best Sport and Racing กูจะสุ่มละ เคยเล่น Rematch นะ เคยทำคลิป Rematch อยู่นะ แต่ไหนๆก็เคยเล่นแล้วก็โหวต Rematch ไปดีกว่า อันนี้ random เลย Sim Strategy ไม่เคยเล่นสักเกม Best Families คือมันจะมีให้เลือกระหว่าง Donkey Kong Bananza กับ Split Fiction สองเกมนี้นี่คือแบบว่าเต็งในเกมแนวนี้มากๆ ซึ่งกูจะเลือก Donkey Kong Bananza เพราะว่าอะไรเหรอ มันอยู่ใน Game of the Year ด้วย ซึ่งน่าจะดีมากๆ ฉะนั้น Donkey Kong Bananza เอาไป Best Fighting Game อันนี้คือกูไม่เข้าใจว่ามันเลือกอะไรมา กูรู้นะว่าช่วงนี้เกม Fighting Game มันมีแต่พวก Early Access แต่มันมีอยู่เกมเดียวที่บอกว่ามันเป็น Official ก็คือ City of the Wolf Fatal Fury คือมันเป็นเกมเดียวเลยที่บอกว่ามันเป็น Official ใช่ปะที่เหลือมันน่าจะเป็นแบบ Early Access กันอะฉะนั้นกูจะเลือกเกม Official Best อาร์ พี จี เอาว้าวมาได้ไงก็ไม่รู้ เกมมันกลางๆไม่ใช่เหรอวะโหวตมอนมอนทันดีปะวะ มาแปลกต้องแตกต่าง ไปเลยมอนทันจากการ Best Action Adventure แน่นอนอยู่แล้ว Hollow Knight Silksong มันต้องได้อันนี้แน่ๆ เพราะว่าอะไรรู้ปะเรารอประมาณ หกเจ็ด year เพื่อเอ้ยหกเจ็ด year กูพูดเป็นภาษาอังกฤษผสมไปด้วยเลย หกเจ็ด ปีที่ต้องรอให้ Hollow Knight Silksong มาเว้ย แล้วมันส่งตรงถึงใจจริงๆอ่ะ คือ คือสมสมกับที่รอคอยมา Best Action Game คือจะเลือกอยู่ สอง เกมนั้นระหว่าง Ninja Gaiden กับ Hades Ninja Gaiden ทำให้ผมรู้สึกเหมือนเล่นดันเต้ใน Devil May Cry สี่อะ combo ใน Devil May Cry สี่ แม่ง <laughs> ซับซ้อนนะเว้ย คือมันต้องกดหลายปุ่มอะแล้ว combo แม่งโคตรแบบมีสไตล์อะเข้าใจใช่ปะเกมนี้ก็เหมือนกัน แต่ Hades นี่การกด spacebar เพื่อหลบนี่ไม่มีอะไรรู้สึกดีไปมากกว่านี้ละ spacebar จะพังไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ในใจ Ninja Gaiden เอาเลย Ninja Gaiden Best วี อาร์ เอ อาร์ เลือก Deadpool cause why not มัน Deadpool นี่ Best Mobile Game ไม่รู้ว่ามันจะมี สาม เกมนี้ได้ด้วยนะ คือไม่รู้ว่าเกม สาม เกมนี้มันมาด้วย ในโทรศัพท์ไม่เคยได้ออกมาให้เห็น หรือว่ากูไม่ค่อยชอบดาวน์โหลดเกมโทรศัพท์อันนี้กูก็ไม่แน่ใจ แต่ในสองเกมเนี่ยเห็น เพราะว่าเพื่อนมันเคยอยากให้ผมลองเล่นเกมนี้อยู่เว้ย อุมามุสุเมะ เกมนี้ก็เคยเล่นไปแล้ว แต่เราจะเลือกอุมามุสุเมะเว้ย เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าสาวๆไง เฮ้ย เพราะว่า Gold Ship Best Debut Indie Game คืออยากให้ Clair Obscur นะ เพราะว่า Clair Obscur มันมันเต็งในทุกอย่างจริงๆอ่ะ มันเป็นคือตัวเต็งในปีนี้เลย คือไม่ว่าจะใน category อันไหน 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 อันไหนอะ Clair Obscur มันก็สามารถได้ไปหมดเลยเว้ย แต่อันเนี้ยกูอยากให้ Dispatch กูชอบมาก Dispatch ทั้งเนื้อเรื่องทั้งอะไรมันดี กูพูดได้เลยนะ ถ้าเกิดเกมนี้มันมาไวกว่านี้ มันขึ้นแท่น Game of the Year ได้ แบบขึ้นไปต่อสู้กับเกมอื่นใน Game of the Year ได้เว้ย ถ้าเกิดมันมาไวกว่านี้นะ Best Independent Game เลือกยากนะ เพราะว่าไอ้สามเกมนี้นี่มันมันคือเกมที่ส่วนส่วนใหญ่น่าจะเลือกเกมนี้เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะ เคยเล่นแล้วสนุกเหมือนกัน แต่มันก็น่าปวดหัวเหมือนกัน แต่ Clair Obscur ไปกันต่อ Best Community Support เกมนี้มาใหม่อะเนี่ย ปีที่แล้วไม่เจอนะ แต่ให้ Fortnite ว่ะ Best Ongoing ก็น่าจะให้ Marvel Rival มั้ง ถึง Marvel Rival ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ตกต่ำนิดนึง เพราะว่าอะไรเหรอ Balance Team และปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือการที่มันเอาตัวออกมาไวเกินไป หรือออกตัวมาเยอะเกินไปทำให้การ balance เกมมันค่อนข้างแบบ ยากอะยากถึงขั้นว่าคนที่เล่น Marvel Rival เนี่ย กลับไปเล่น Overwatch ได้อะแต่เราก็ต้องให้เครดิตเกมนี้นะ เกมนี้มันทำให้ Overwatch แม่งตั้งใจ balance เกมให้มันดีขึ้นอะทำให้คนเขากลับไปเล่นได้อะต้องขอบใจเกมนี้นะเว้ย <laughs> แต่กูอยากเห็นเกม Overwatch เข้ามาในหมวดหมู่นี้เหมือนกัน จะได้เห็นว่าคนคนเขาจะเลือกเกมอะไร ระหว่าง Marvel Rival กับ Overwatch Best Game for Impact ไม่เคยเล่น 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 อยากจะเล่นนะ อยากจะลงคลิปด้วยนะ แต่ปัญหาคือเปิดเกมปุ๊บแม่งพังเลย คอมกูมันกากด้วยแหละปัญหา แล้วก็ไม่เคยเล่น แต่กูจะเลือกไอ้นี่ อย่าถามกูเลยว่าทำไม Innovation in Accessibility อันนี้มาใหม่เนี่ย หมายถึงไอ้มาใหม่คือไอ้เฮี้ยเนี่ย <laughs> กูไม่อยากเชื่อเลยนะ กูนึกว่ามึงจะอยู่ในกองขยะตลอดไปแล้วซะอีก แต่ไหนๆมันก็มาแล้วก็ โอเค แต่กูจะเลือกดู กูไม่เลือกมึงหรอกไอ้สัส Best Performance อันนี้อ่ะเลือกยากของจริง คือในคนที่ถูกเลือกมาเนี่ย ให้เราโหวตกันเนี่ย มันมีอะไรบ้างรู้ป่ะ มันมีนักแสดงที่เล่นเป็น Verso Gustave ตัวละครหนึ่งใน Ghost of Yotei ไม่เคยได้ศึกษาอะไรกับเกมนั้นเลย Mael Hinako แล้วก็ Indiana Jones ซึ่งแม่งดีมากๆ และเลือกยากมากๆ ฮินาโกะก็เล่นดี ไอ้นี่ก็แบบดีจัด แล้ว Verso กับ Gustave แล้วก็ Mael นี่คือแบบว่า phenomenal แต่ถ้าจะให้เลือกก็คือ Gustave แต่คนส่วนใหญ่เขาจะเลือก Verso นะ Verso เล่นดีมาก Best Audio Design คือถ้าเกิดเป็นเรื่องเพลงเนี่ย Clair Obscur ได้ไปเลย ได้ขาด แต่ถ้าเป็นแบบ Sound Design กูให้ Battlefield หก นะ อย่างน้อยมันก็ไม่มี เอ ไอ นะ เกี่ยวไหมวะ Best Score and Music เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ไปเลย Clair Obscur อันนี้ก็ดีเหมือนกัน คือพูดได้เลยว่าเกม Hollow Knight เนี่ย มันดีเรื่องด้านเพลงด้วย แต่มันยังสู้กับ Clair Obscur ยังไม่ได้วะไม่มีเกมไหนที่ทำให้กูต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อเพลงมาดาวน์โหลดเพื่อมาฟังอะเกมนี้เกมแรกเลย <laughs> เกมแรกเลยเว้ย Best Art Direction กูอยากให้ Silksong นะ แต่กูให้ Clair Obscur เหมือนกัน เหมือนกันกับอันที่แล้วเลย แต่ไอเนี่ยก็คือมันอยู่ที่ชื่อแล้วอะ Clair Obscur แสงสว่างและความมืด แล้วมันเป็นเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรพวกนี้ด้วยไง Best Narrative เนื้อเรื่อง Clair Obscur ไป Game Direction Game Direction กูอยากให้ Clair Obscur นะ แต่กูอยากให้ Split Fiction มากกว่า และอันสุดท้าย Game of the Year เราจะเลือกอะไร คือมันยากนะ มันยากตรงสองเกมนี่แหละ คือ Clair Obscur กับ Hollow Knight ทั้งสองเกมนี้แม่งแบบต่อสู้กันห้ำหั่นกันมาแบบเดือดมากๆ เกมนี้ก็คือแบบดีมาก ดีแบบดีสัสๆเลยอะเป็นเกมที่บอกว่า สิบ ปีต่อไปเขายังพูดกันถึงเกมนี้ว่าทำไมเกมนี้มันถึงได้แบบว่า it's the best you know และเกมเนี้ยคือเป็นเกมที่แบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วเขาส่งตรงมาถึงใจจริงๆ สมกับที่รอคอยมา เจ็ด ปีทุกอย่างมันดีมากๆ สมกับที่รอคอยมาแบบจัดๆอะไม่มีเกมไหนที่ทำให้ชาวพวกอินดี้เกมเนี่ยต้องย้ายวันเวลาเปิดเกมเพื่อหนี Hollow Knight Silksong ไอ้เกมนี้ก็เหมือนกัน แต่กูเลือก Clair Obscur แน่นอนอยู่แล้วปีนี้ กูอยากให้ Clair Obscur มันได้มาก อย่าเป็นเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วกูเลือก Black Myth Wukong แล้วกูได้อะไรกลับมา Astrobot Oh my fucking god กู กูไม่อยากคิดว่าทำไม Black Myth Wukong มันถึงไม่ได้วะไม่ดีขนาดนั้นแต่ เอ้ย เราต้องรอดู เราต้องรอดู และถ้าผู้ชมเลือกอะไร คอมเมนต์ด้านล่างได้ แล้วก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วย เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ใน description นะฮะ แล้วก็ subscribe.